คุณผู้ชมครับสำหรับเรื่องราวและข่าวคราวแวดวงการเมืองในวันหยุดอย่างนี้นะครับก็มีเรื่องให้จับตามองเมื่อพรรคพลังประชารัฐได้มีการจัดสัมมนาของทางพรรคที่จังหวัดภูเก็ตนะครับสำหรับการสัมมนาของพรรคการเมืองนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับว่าพรรคการเมืองก็จะต้องมีกิจกรรมต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดสัมมนาการพบปะกันของสมาชิกพรรคนะครับแต่ในส่วนของการสัมมนาของพรรคพลังประชารัฐเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับผู้สื่อข่าวก็จับตาไปที่การปรากฏตัวเข้าร่วมสัมมนาพรรคพลังประชารัฐของคุณตั้น จิตภัสร์ กฤดากรนะครับซึ่งคุณตั้นนี่ก็มีบทบาททางการเมืองหลายบทบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นแกนนำของกปปสรวมทั้งตอนนี้เธอก็ยังเป็นรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อยู่นะครับดังนั้นการที่คุณตั้น จิตภัสร์ กฤดากรไปปรากฏตัวในวงสัมมนาของพรรคพลังประชารัฐท่ามกลางกระแสการย้ายพรรคของคุณตั้น จิตภัสร์ กฤดากรนะครับว่าเธออาจจะย้ายจากพรรคประชาธิปัตย์ไปสู่พรรคพลังประชารัฐในอนาคตก็ได้นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องจับตาดูกัน